คั้นเมื่อวานกินวันนี้ ส้มหมู ตอนคั้นไม่ได้รีวิว
เป็นไหมคะ
กินเป็นไหมนะ
อ่า
เป็นหรือยังมันเปรี้ยวหรือยัง ส้มวัว
ให้กระป๋องไป
เออนี่แหละ
บ่บาปเล่า อืม
ปล่อยปลอดภัยแล้ว
อืมนั่นแหละ ไปทั่วเขาแล้วบาดนี้เนาะ มันเป็นระผสม โควิดวะ
เออพญานโควิดเราย่างเบี้ยนข่อยปานยายหลอดปีกายนี่ ละเงือด
ย่านแหละเนาะมึงกับ
เพิ่นสิเขาวันพญานโควิด
อืมป้องกันไว้ก็ดี
เว้ยอีเพมึงมาเมื่อไหร่มึงอย่าฝ่าบอกน้องกูอย่าฝ่าบอกน้องกูจูงจักรยานเขาวัดไว้ไว้
ป้องกันไว้ก็ดี
เอามึงก็มาทายเอาแต่
อันนี้ก็จะบีบมะนาวใส่เปรี้ยว
มึงก็จะเฝ้าอะไร
โอ้
นั่นมันก็เข้ามาเบิดแล้วกล้องนะ เข้าเบิดแล้วเจ้ากินน่ะมันเห็นเบิดแล้ว
โอ้ยตายแล้วกูว่ากูเห็นลิ้น
ถ้านั่งลูกพี่ไหม
เอาอีกกระเตยนัดไป
เอาแล้วก็ไปซื้อเบียร์ดิ
มันจะมา
อย่ามาแล้วแล้วเป็นอย่างไรที่ใส่แลกกิ่งงามที่สุดเด้อ
ทำไมมาแบบนี้
มันไม่มีค่ะกินแล้วค่ะไม่กินก็จะกิน ต้องรอรีกระป๋องไป
เอากระป๋องก็ได้
ให้กระป๋องไป
เออนี่แหละ
เห็นนะซิมบ้าง สมเนื้อนะพี่น้อง สูตรเป็นระบะ สูตรเป็นข้าวเมื่อพี่น้องอยู่งานงาน มันเป็นยังไงรสชาติได้กับ จังไดสมบ่แซ่บบ่ อืม มาได้พี่น้องกินสมสูตรเป็นข้าวเมื่อ ขันเมื่อวานกินมื้อนี้ คั้นเมื่อวานกินวันนี้ ส้มหมู ตอนคั้นไม่ได้รีวิวให้ดูเพราะว่ามันเป็นเงือนงาน นะฮะเงือนงานก็ หมูที่เหลือเราก็นำมาเป็น แปลงเป็นส้มนะฮะนี่ฮะ คุณอาตี้มาถ่ายใกล้ๆหน่อยสิ นี่ สาวสวยก็จะมารีวิวกินส้มอีกคนนะฮะ
กินเป็นไหมคะ
กินเป็นไหมนะ ของโปรด ชูเฮือนงานนะครับวันนี้ไปเก็บกระดูกนะฮะก็เลยไปเก็บกระดูกเขาทาดแล้วพี่น้อง
อันนี้กระเทียมมาค่ะ
มีกระเทียมต้องกินกระเทียมกลับใช่ไหม
อันนี้สินค้าโอท็อป
เออเออไปไปซื้อเบียร์ไป
เอาวิโอ
อ่ะไปไปซื้อ
เออมันอย่างบอกกินแน่ อีกแน่อร่อย
นี่แม่จะไม่แบนหนาเบิ้งข่อยเอาสั่น
เอามาอีกยี่สิบบาทมันจะได้สองขวด
สิไปซื้อ เบียร์โอมากินกับสม ใช้ละส้มเด็
ใส่ห่อนี่จานี่นะ เอามาให้คอยอันแน่ ชาวบ้านให้คอยยืมก่อน
กูเคยยืมของ
มามานะพี่น้องอยู่งานงานกับคุณเต้าชิมชนะยูทูบนะครับ รีวิวบรรยากาศทั่วไปงานงานให้ได้ชมนะ อืม
ของเขาสามของเขาสามของอีเมสอง
อ่า
เป็นหรือยังมันเปรี้ยวหรือยัง ส้มพัว ปากกวางแม่
เลิศค่ะเลิศพ่อกระเทียม
มันมาพ่อกระเทียมเนาะผ่านเนาะอันนี้สูตรเป็นคามือนะ คั้นคั้นเมื่อคืนกินตอนเช้า
เลิศค่ะแสดงว่ามือ
เอามือเนียงเนียงเนียง
มือเขาดี
แมนแมน
confirm ค่ะ
โอเคอ่ะ
ของขวดน้อย
อืม
อ่ามีบักพริกน้อยยิ่งดีนะคะ
อืม
พี่หนู
อืมโอเค และเสียติดตามครับมารีวิวกินส้มนะฮะ กินส้มกับกินแก้วฟาง
เจ้าที่ไปซาเล้งหรือไปหยัง
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แม่บุญเจ้าน่ะ